สวัสดีในช่วงบ่ายๆค่ะ ของวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคม 2568 ทุกคน ตอนนี้ปิ่นก็ยังอยู่ที่วัดหลวงปู่สุภาจังหวัดภูเก็ตอยู่นะคะ แล้ววันนี้ค่ะ พวกเราได้รับคำสั่งจากเจ้าอาวาสให้มาทำความสะอาดที่พระมหาธาตุเจดีย์ศรีมงคลวิสุทธิ์ค่ะทุกคน ถ้าเกิดสมมุติว่าใครเคยมาที่วัดหลวงปู่สุภานะทุกคน จะเห็นพระมหาธาตุเจดีย์ศรีมงคลวิสุทธิ์มานานหลายปีแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดให้ใครเข้าไปชมค่ะ เพราะว่ายังก่อสร้างไม่เสร็จทุกคน ปิ่นก็มาหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วก็หลายปีมากเลยค่ะ ในปี 2565 ปิ่นก็เคยมาทำคลิปนะที่นี่ก็เข้าไปไม่ได้เหมือนกัน ได้แค่เดินรอบๆพระมหาธาตุเจดีย์แค่นั้นเองค่ะทุกคน แต่วันนี้พิเศษมากเลยค่ะ ปิ่นมาถือศีลที่วัดหลวงปู่สุภาค่ะ ไม่เคยจับโทรศัพท์เลยทุกคน แต่ว่าวันนี้ขอเถอะค่ะ ขอสักพักหนึ่ง ระหว่างที่เรามาทำความสะอาดอะค่ะ ปิ่นขอเก็บภาพบรรยากาศ เพราะว่าหลายคนนะคะอยากเข้ามาชมมากเลยว่าข้างในเป็นยังไงเนี่ยค่ะ ยังก่อสร้างอะไรไม่เสร็จ ระหว่างที่พวกเรากำลังทำความสะอาดกันนะคะทุกคน ทุกคนดูภาพภายในไปพร้อมกับปิ่นนะคะ ระหว่างนี้ค่ะ ปิ่นไม่มีบทความที่จะบรรยายที่มาที่ไปแล้วก็ประวัติของพระมหาธาตุเจดีย์ศรีมงคลวิสุทธิ์แห่งนี้เลยทุกคน รู้แค่ว่าค่ะมี3ชั้นแล้วก็ชั้นบนน่ะน่าจะใช้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุค่ะ แค่นั้นเอง นอกนั้นปิ่นไม่ทราบ เพราะฉะนั้นระหว่างที่ปิ่นพาทุกคนชมเนี่ยค่ะ ดูบรรยากาศที่เรามาทำความสะอาด ปิ่นจะขอพูดถึงประวัติของหลวงปู่สุภาค่ะทุกคน ประกอบไปกับการทำความสะอาดในพระมหาธาตุเจดีย์ศรีมงคลวิสุทธิ์นะคะ หลวงปู่สุภากันตสีโล หรือพระมงคลวิสุทธิ์ มีนามเดิมว่าสุภาวงศ์ภาคำ เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 17 พ.ศ. 2438 ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ปีวอก ณ บ้านคำบ่อ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร โยมบิดาชื่อขุนพลภักดี ผู้ใหญ่บ้านคำบ่อ ชื่อเดิม นายพล วงภาคำ โยมมารดาชื่อนางสอวงภาคำ มีพี่น้องทั้งหมด 8 คนค่ะ หลวงปู่สุภา เป็นลูกคนสุดท้องของครอบครัว เมื่อตอนเป็นเด็ก ท่านอ้วนท้วนสมบูรณ์ ผิวขาวหน้าตาน่ารักน่าชัง ท่านใช้ชีวิตอย่างเช่นเด็กทั่วๆไป ในสมัยนั้นคือ เที่ยววิ่งซุกซนไปตามประสา จะมีโอกาสเรียนเขียนอ่านก็ต่อเมื่อ พ่อแม่พาไปฝากวัด ให้พระท่านสอน หรือไม่ก็ให้พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ที่รู้หนังสือสอนให้ วัดจึงเป็นสถานที่แห่งเดียวที่เด็กชายไปแสวงหาความรู้ เช่นเดียวกับคนอีสานส่วนใหญ่สมัยนั้น คือมักจะให้ลูกบวชเป็นเณร เมื่อหลวงปู่สุภาอายุได้7 ขวบ วันหนึ่ง ในขณะที่ท่านและเพื่อนๆ ออกไปวิ่งเล่นที่ริมทุ่งชายป่า ได้พบกับพระธุดงค์รูปหนึ่ง มาปักกลดพักอยู่ใต้ต้นตะแบกใหญ่ เด็กคนอื่นๆที่เห็นพระรูปนั้นไม่ได้สนใจ ต่างพากันวิ่งเล่นกันต่อไป เว้นไว้แต่เด็กชายสุภา ซึ่งมีจิตใจโน้มมาทางธรรม ตั้งแต่อายุยังน้อย จะเห็นได้จากการที่ชอบเข้าใกล้พระชอบไปวัด ดังนั้นเมื่อท่านเห็นพระธุดงค์รูปนั้น ปักกลดพักอยู่ ก็แยกตัวออกจากเพื่อนๆ ตรงเข้าไปกราบ เมื่อพระภิกษุที่นั่งพักอยู่ภายในกลด เห็นเด็กชายหน้าตาน่ารักเข้ามากราบอย่างสวยงาม เหมือนกับได้รับการสั่งสอนมาเป็นอย่างดี จึงมองเด็กน้อยคนนั้นด้วยความเมตตา เพิ่งดูลักษณะอยู่ครู่เดียว จึงบอกเด็กน้อยว่า ต่อไปภายหน้าจะได้บวช เมื่อบวชแล้วอย่าลืมไปหาท่าน พระรูปนั้นก็คือหลวงปู่ศรีทัต หลวงปู่ศรีทัตจำพรรษาอยู่ที่วัดท่าอุเทนจังหวัดนครพนม แต่ในเวลานั้นเด็กชายสุภายังไม่ได้นึกอะไร ได้แต่นั่งคุยกับหลวงปู่ศรีทัตอยู่ครู่หนึ่ง จึงนมัสการลากลับไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ เมื่อหลวงปู่สุภามีอายุได้9 ขวบ บิดามารดาได้นำท่านบวชเป็นสามเณร โดยมีพระอาจารย์สอนเป็นพระอุปัชฌายาน สามเณรสุภาได้ศึกษาพระธรรมวินัยกับพระอาจารย์สอนเป็นเวลา1 ปี หลังจากนั้นท่านได้เดินทางไปเรียนมูลกัจจายที่วัดไผ่ใหญ่จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพระอาจารย์มหาล่าและคฤหัสถ์ชื่ออาจารย์ลุยเป็นผู้สอน สามเณรสุภาได้ใช้เวลาศึกษามูลกัจจายอยู่ที่วัดไผ่ใหญ่เป็นเวลาหลายปี เมื่อเรียนจบแล้วได้กราบลาอาจารย์เพื่อหาความรู้เพิ่มเติม จึงได้ออกเดินทางมานมัสการหลวงปู่ศรีทัตที่วัดท่าอุเทน อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม หลวงปู่ศรีทัตท่านเป็นพระป่า มีชื่อเสียงทางด้านวิปัสสนากรรมฐาน และทรงวิทยาคมทางด้านคาถาอาคมไสยเวท ซึ่งท่านได้ศึกษาวิชาอาคมด้านต่างๆมาจากสมเด็จลุนแห่งนครจำปาสักประเทศลาว สมเด็จลุนท่านเป็นสุดยอดปรมาจารย์ของประเทศลาว พระเกจิอาจารย์ทางภาคอีสานแถบลุ่มแม่น้ำโขงที่มีชื่อเสียงโด่งดังล้วนฝากตัวเป็นศิษย์ท่านทั้งสิ้นค่ะ สมเด็จลุนท่านมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มากมายเหลือจะบรรยายเป็นตัวอักษรได้ ดังนั้นจะขอกล่าวไว้พอเป็นสังเขปว่า สมเด็จลุนท่านสามารถเดินข้ามแม่น้ำโขงด้วยเท้าเปล่า และบางครั้งท่านจะไปนั่งสรงน้ำกลางแม่น้ำโขง นี่คืออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของท่าน และในบรรดาลูกศิษย์ของสมเด็จลุน หลวงปู่ศรีทัตถือเป็นศิษย์เอกที่ได้รับการถ่ายทอดตำราวิทยาคมจากสมเด็จลุนจนหมดสิ้นค่ะ จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าลูกไม้จะหล่นไกลต้น เมื่อสามเณรสุภาได้กราบนมัสการหลวงปู่ศรีทัตแล้ว ได้ขอฝากตัวเป็นศิษย์ หลวงปู่ศรีทัตได้รับสามเณรสุภาเป็นศิษย์ด้วยความยินดี นับว่าหลวงปู่ศรีทัตเป็นพระอาจารย์ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐานองค์แรกของสามเณรสุภา สามเณรสุภาได้เริ่มฝึกกรรมฐานและออกธุดงค์กับหลวงปู่ศรีทัต ซึ่งท่านได้พาสามเณรสุภาธุดงค์ข้ามไปฝั่งลาว หลวงปู่ศรีทัตได้พาไปที่ถ้ำภูเขาควาย เป็นถ้ำขนาดใหญ่ มีความสวยงามน่าอยู่ ในถ้ำแห่งนี้มีพระสงฆ์ไปปฏิบัติธรรมรวมกันมากมายค่ะ ถ้ำภูเขาควายเปรียบเสมือนถ้ำสำนักตักศิลาที่มีพระสงฆ์ลาวและไทยไปจำพรรษาและแลกเปลี่ยนวิชาอาคม หนทางที่จะไปถ้ำภูเขาควายนั้นลำบากมากค่ะ เต็มไปด้วยสิ่งเร้นลับ พระธุดงค์ที่เดินทางไปถ้ำภูเขาควาย ถ้ามีวิชาอาคมไม่แก่กล้าพอ มักจะเอาชีวิตไปทิ้งไว้เป็นจำนวนมาก สามเณรสุภาได้ติดตามหลวงปู่ศรีทัตไปธุดงค์จนอายุครบอุปสมบทในปีพ.ศ. 2459 หลวงปู่ศรีทัตจึงได้อุปสมบทให้สามเณรสุภาภายในถ้ำภูเขาควาย โดยมีหลวงปู่ศรีทัตเป็นพระอุปัชฌายาร พระเถระที่ไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดถ้ำภูเขาควาย เป็นพระกัมมาวาจาจารย์ และพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่ากันตสีโล หลังจากอุปสมบทแล้ว หลวงปู่สุภาได้อยู่ปฏิบัติธรรมต่อไปอีกระยะหนึ่งค่ะ จากนั้นได้ติดตามหลวงปู่ศรีทัตกลับมาจำพรรษาที่วัดท่าอุเทน เพื่อดำเนินการก่อสร้างพระธาตุท่าอุเทน เมื่อมีเวลาว่างท่านจะพาหลวงปู่สุภาและลูกศิษย์ออกธุดงค์ แล้วกลับมาจำพรรษาที่วัดท่าอุเทน จนกระทั่งสร้างพระธาตุท่าอุเทนเสร็จเรียบร้อย หลวงปู่สุภาได้อยู่ศึกษาพระปริยัติธรรม และวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงปู่ศรีทัตเป็นเวลานานถึง 8 ปี เมื่อปีพ.ศ.
2463 หลวงปู่สุภาได้กราบลาหลวงปู่ศรีทัตเพื่อเดินทางธุดงค์วัดและออกจากถ้ำภูเขาควาย เดินกลับตามที่หลวงปู่ศรีทัตแนะนำ และหลวงปู่ศรีทัตท่านยังได้บอกว่าท่านจะได้พบกับอาจารย์ที่เก่งมากองค์หนึ่ง หลวงปู่สุภาออกเดินทางไปตามเส้นทางที่หลวงปู่ศรีทัตแนะนำ เมื่อถึงจังหวัดหนองคาย ก็ออกธุดงค์เข้ากรุงเทพ เมื่อมาถึงกรุงเทพ ท่านได้สอบถามพระเกจิอาจารย์ที่เก่งทางด้านวิปัสสนากรรมฐาน ด้านพุทธาคม มีคนเล่าลือว่าอาจารย์สุข หรือว่าหลวงปู่สุข อยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท ท่านจึงได้เดินทางออกจากกรุงเทพ จนมาถึงอำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท เมื่อมาถึงวัดปากคลองมะขามเฒ่า ท่านได้คลานเข้าไปกราบหลวงปู่สุข ซึ่งขณะนั้นหลวงปู่สุขท่านทราบแล้วว่าจะมีภิกษุมาจากประเทศลาว หลวงปู่สุขจึงถามท่านว่ามาจากประเทศลาวใช่หรือไม่ ท่านจึงตอบและกราบเรียนหลวงปู่สุขว่าท่านมีความประสงค์ที่จะมาเรียนศึกษาด้านวิปัสสนากรรมฐานและวิชาอาคมหลวงปู่สุข จึงรับไว้เป็นศิษย์ หลวงปู่สุภาได้ศึกษาวิชาต่างๆจากหลวงปู่สุขเป็นเวลา3ปี หลวงปู่สุขได้ถ่ายทอดวิชาด้วยความเมตตาต่อลูกศิษย์เป็นอย่างมาก ถึงแม้หลวงปู่สุภาจะบวชเป็นพระภิกษุนานถึง4พรรษาแล้วก็ตาม แต่หลวงปู่สุขก็ยังเรียกท่านว่าเณรน้อย ในขณะที่หลวงปู่สุภาได้มอบตัวเป็นศิษย์ หลวงปู่สุขท่านมีอายุมากแล้ว แต่ท่านยังปฏิบัติธรรมและนั่งสมาธิเป็นเวลานานๆทุกวันค่ะ หลวงปู่สุภาให้ความเคารพนับถือหลวงปู่สุขเป็นอย่างยิ่ง หลวงปู่สุขจึงนับเป็นพระอาจารย์องค์ที่สองของท่านต่อจากหลวงปู่ศรีทัต ในเรื่องเกี่ยวกับวิทยาคม หลวงปู่สุขได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาต่างๆให้กับหลวงปู่สุภา เมื่อหลวงปู่สุขนั่งกรรมฐาน หลวงปู่สุภาท่านก็นั่งด้วย หากติดขัดปัญหาธรรม ก็ไปกราบเรียนถามท่าน ก็เมตตาแนะนำให้ทุกครั้ง ท่านจะปฏิบัติให้ดูเป็นตัวอย่าง แล้วให้ลูกศิษย์ศึกษาทำความเข้าใจ หลวงปู่สุภาท่านค่อยๆศึกษาดูว่าหลวงปู่สุขทำอย่างไร ในเวลาที่ท่านปลุกเสกวัตถุมงคล ก็ไปคอยสังเกตพระคาถาต่างๆ หลวงปู่สุขก็สอนให้บ้าง จดจำเองบ้าง และไปขอท่านบ้าง แต่อย่างไรก็ตาม ไม่มีลูกศิษย์คนใดจะปฏิบัติจนบรรลุได้เหมือน หลวงปู่สุขบางครั้ง เวลาลงยันต์ทำตะกรุด ต้องลงไปทำใต้น้ำไม่มีใครเห็น จะเห็นก็ต่อเมื่อตอนที่ท่านขึ้นจากน้ำแล้ว หลวงปู่สุภา ท่านได้ศึกษาวิทยาคมจากการอ่านตำราที่ท่านจดเขียนไว้บ้าง ดูจากกรรมวิธีที่หลวงปู่สุขทำให้ดูบ้าง เรียนถามท่านบ้าง ท่านก็แนะนำให้พอสมควร ใครสนใจมากก็ได้มาก ใครไม่สนใจก็ไม่ได้เลย แต่ส่วนใหญ่หลวงปู่สุขท่านจะเน้นเรื่องการรักษาศีลและการปฏิบัติมากกว่า เพราะท่านสอนว่าถ้าศีลบริสุทธิ์ คุณวิเศษจะมีมาเอง หลวงปู่สุภาได้ศึกษาธรรมและวิทยาคมต่างๆมากมาย โดยเฉพาะความรู้ในทางธรรมและวิทยาคมต่างๆ ในครั้งนั้นมีพระภิกษุไปปฏิบัติธรรม และเรียนวิชาอยู่กับหลวงปู่สุขด้วยกันหลายสิบรูปค่ะ ซึ่งปัจจุบันมรณภาพกันไปหมดแล้ว หลวงปู่สุภาท่านเป็นทั้งพระนักปฏิบัติและพระเกจิอันดับต้นๆของเมืองไทยค่ะ มีอายุ 115 ปี ผ่านชีวิตมาถึง 5 แผ่นดิน สำหรับพุทธคุณของท่านเป็นที่เลื่องลือมากมาย ท่านมีของขลังที่ขึ้นชื่อก็คือ แมงมุมมหาลาภที่คนค้าขายต้องหาไว้ติดร้าน เป็นวิชาที่ท่านได้รับการถ่ายทอดมาจากหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของท่าน และยังมีจระเข้อาคมที่มีคุณทางด้านการป้องกันภัยจากโจรผู้ร้ายอีกด้วยค่ะ